ฟังธรรมะเพื่อเข้าใจธรรมะ และธรรมะอยู่ไหน เดี๋ยวนี้ และเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งไกลหรือใกล้ ไม่ไกลไปจากศีรษะจรดเท้าเลย แต่ไม่เคยคิดถึงเลย เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าโอปนยิโก ที่แปลใช้คำว่าน้อมเข้ามาในตน อะไรจะน้อมล่ะ ฟังแต่ละขณะเข้าใจแต่ละขณะค่อยๆเข้าใกล้ความจริง ไม่ใช่ไปทำให้น้อม แต่ความเข้าใจค่อยๆใกล้เข้ามา ต่อการที่จะรู้ความจริงซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด เห็นไหมคะ นี่คำของใคร รู้เลย คำจริงทั้งหมดที่ละเอียดลึกซึ้ง เป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นกำลังเห็นหนึ่งขณะเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเคารพพระองค์ไหม เพราะไม่รู้จักอะไรเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจเมื่อไหร่ เคารพสูงสุด ในสังสารวัฏมืดสนิท เกิดและตายไปโดยไม่รู้ความจริง ซึ่งลึกซึ้งแต่สามารถรู้ได้ แต่ไม่ใช่เพียงชาติเดียว วันเดียว ขณะเดียว แต่ต้องฟังจนเข้าใจมั่นคงว่าเพื่อละ แค่นี้ค่ะ ทำไมล่ะคะเพื่อละ ก็ติดซะแน่นไปหมดทุกอย่าง แล้วจะรู้ความจริงได้ยังไง